ตืดวันนี้นะคะก็อยู่ที่ S Car นั่นเองเพราะว่าจะมาซื้อรถพี่พีซื้อรถใช่ไหม
ใช่คันไหนเอาคันไหนดูชิมเลยซ้ายก็ขวา
ใช่เหรอพี่พีซื้อเหรอหรือว่าหนูจะซื้อ แล้วซึ่งรถเยอะมากเถอะพี่พีขับไม่ไหวหรอกพี่พีปวดหลังแล้วแบบเนี้ย
จริงที่ลงไปนั่งจมเลย
ฮะ อันนี้ รถฉ่ำ
สรุปว่า
รถฉ่ำเวอร์
มารับลูกชาย
แต่ว่าสรุปว่าคันไหนอะเหรอมีคนผู้เฒ่าเดินถือไม้ไม้เท้าอยู่พ่อ พ่อ เดินถือไม้เท้าอยู่แล้วก็มีคุณลีที่นั่งทำคอนเทนต์อยู่ทางโน้น คุณลีค่ะเออและเฉลยว่าสรุปแล้วเรามาซื้อคันไหน
มาเอาลูกชายคันใหม่
นั่นก็คือ
เร็วๆหันกลับไปแล้ว
นั่นก็คือคันนี้นั่นเองนะจ้า นั่นก็คือยี่ห้ออะไรนะ
โตโยต้าอัลพาร์ด
เอาผ่านนั่นเองนะคะเออเห็นไหมคือรถจะไม่รู้ด้วยซ้ำชอบแล้วถ้าเกิดจะบอกนะ
ชอบไหม
ถ้ารับเร็วกว่านี้ถูกหวยแล้วนะ
อืม
ไม่เป็นไร ได้อยู่อันนี้ก็เป็นรถใหม่เองนะคะนี่ นะคะ เป็นไง สวยไหมสวยไหม เอออันนี้ก็คือกะว่าจะใช้อีกยาวๆใช่ไหมพี่พี
ได้ครับ
เออ
สบายกว่าคันเดิมไหม
อุ้ยมันมีปรับอารมณ์ปรับพวกแบบว่าความร้อนความเย็นได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะอยู่
ใช่
อ่า โอ้ดีอ่ะ happy เดี๋ยวเรามีเลิกออกเนาะใช่ไหม
ได้ต้องไม่เกินสี่โมง
นี่ เท่อยู่นะ
คนขับสบาย
เอาวนดูรอบรถหน่อยพี่พีพาวนรอบรถหน่อย
ก็ นี่ท้ายรถ
เราจะทำถ่ายเลย
ท้ายรถ พับได้เก็บของ
อ่ะ
เนาะ แล้วก็ประตูสองฝั่ง ประตูสองฝั่งประตูไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟฟ้า
คือ เราพกเงินมาแล้ว อึ๊บนี่เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ
อืม อืม
ซื้อสด